สองสรรเสริญ ปู่นาคาย่านาคีศรีจำเริญ จงเพลิดเพลินเชิญรับเอาเหล่าเครื่องพลี
ด้วยศรัทธานาเคนเป็นยิ่งนัก จึงพร้อมพวกนำพักถักบายสี สักการะด้วยจิตมิตรไมตรี องค์นาคีโปรดคุ้มครองพ้องพระไทยเทิน
และนี่คือขบวนจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สำหรับปีนี้พวกเราต้องขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นขบวนนะครับจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับโดยมาในธีมที่มีชื่อว่า
หีดเทือไฟสมมาวิธีศรัทธานาคาเจ้าหน้าที่ครับพี่น้องครับต้องบอกว่าเราได้เห็นเรือไฟนะครับของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และการแสดงรำเมื่อสักครู่นี้โอ้โหบอกเลยว่า สร้างเสียงฮือฮานะครับแล้วก็ความงดงามให้กับทุกท่านที่อยู่ณบริเวณริมบึงสีฐานของเราครับ
สวยงามมากๆเลยนะครับ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น สี่นาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ
ต้องบอกว่าเวลาเป๊ะเลยนะครับพี่นอตครับ
เป๊ะสุดๆเลยนะครับสำหรับเวลาครับ
และ และแน่นอนครับว่าริ้วขบวนที่กำลังยาตราเข้ามาณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ซึ่งประจักษ์ต่อความงดงามวิจิตรการตาต่อสายตาของทุกท่านเสียงปรบมือดังๆต้อนรับริ้วขบวนจากคณะ
ศึกษาศา
ศึกษาศาสตร์
สตร์
เอิงเอิงเอยว่าแล้วจะกล่าวถึงประเพณีข้าวหลังแต่ครั้งก่อน บ้านปากคาถิ่นนครบึงกาฬแต่ปางหลัง ศึกษาศาสเสนอท่านให้รับฟัง ลุ่มน้ำโขงเป็นดังที่พึ่งเราเอ่ย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขบวนของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ในปีนี้ชาวคณะศึกษาศาสตร์ได้นำเสนอภายใต้แนวคิดหวนหูพ่อยศรัทธาไหลเฮือสมมานาคโดยตีความและถ่ายทอดผ่านความโดดเด่นที่ปรากฏในศิลปะสองแผ่นดินลุ่มแม่น้ำโขงเช่นจิตรกรรมและประติมากรรมพื้นถิ่นทั้งไทยและลาวแสดงให้เห็นถึงความงดงามวิจิตรด้วยสีสันทางภูมิปัญญาเป็นดังรอยศรัทธาที่ล่องไหลตามจิตวิญญาณแห่งสายน้ำเสมือนการป่าวประกาศให้บรรพชนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงความมหัศจรรย์ของพญานาคที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความศรัทธาของบรรพชน
Welcome, ladies and gentlemen, to the parade of the Faculty of Education, Khon Kaen University. This year, our faculty proudly presents the theme, Commemorating the Atonement to the Great Naga through Murals.
นำโดยการอัญเชิญพระอุปคุตผู้คุ้มครองรักษาความอุดมสมบูรณ์และสถิตอยู่ท่ามกลางห้วงมหรรณพและได้รับความเคารพจากชนชาวอีสานว่าเชิญให้มาปกปักรักษาการประกอบพิธีกรรมที่จะเกิดขึ้นเพื่อนำมาซึ่งความสุขสวัสดีในการประกอบพิธีซึ่งถือว่าสายน้ำนี้มีคุณค่าผู้คนจึงได้ขอขมาต่อแม่น้ำนำโดยสตรีสูงศักดิ์ผู้เป็นหลักในการประกอบพิธีกรรมนพมาศนางไทยสมมาหวายแม่คงคาแต่งกระทงปูซ่าถวยท่าราผู้หล่อเลี้ยงจากการศึกษาคติความเชื่อและพิธีกรรมสำคัญดั้งเดิมที่เกี่ยวกับพญานาคในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงพบว่าบึงกาฬเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ปรากฏความเชื่อเรื่องพญานาคกระจายอยู่ทั่วทั้งจังหวัดเช่นถ้ำนาคาบึงโขงหลงและแก่งอาหงโดยมีความเชื่อมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในบริเวณท้องถิ่นอาศัยการได้ยินตำนานนิทานคำบอกเล่าสืบทอดกันมาของบรรพบุรุษซึ่งอธิบายการมีอยู่ของพญานาคโดยลักษณะของพญานาคมีลักษณะที่หลากหลายสามารถแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆเพื่อแสดงอิทธิฤทธิ์ในการให้คุณและโทษแก่มนุษย์จึงมีการกระทำพิธีสักการะบูชาพญานาคเพื่อเป็นการขอพรและอาศัยอิทธิฤทธิ์ของพญานาคมาบันดาลให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นแก่ผู้ศรัทธาพญานาคผู้ปกปักแหล่งน้ำจะทำการติดต่อสื่อสารผ่านร่างผู้ที่ถูกประทับทรงเรียกว่านางเทียมซึ่งเป็นผู้รับหน้าที่ติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคติความเชื่อเกี่ยวกับผีโดยมากปรากฏในลักษณะผีเจ้านายหรือผีบรรพบุรุษซึ่งจะแสดงสถานะของผีเจ้านายที่มาเทียมร่างผ่านเครื่องข่ายเช่นหอก ของ้าวและดาบอันเป็นเครื่องประกอบยศถาของเจ้านายในสมัยโบราณในการประกอบพิธีเทียมหรือการประทับทรงจะมีเครื่องดนตรีประกอบจังหวะได้แก่ผางหาดสไนของกองตุ้มฉาบแคนพิณและกองหางและสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือหมอม้าหรือหมอแคนผู้ที่ทำหน้าที่เป่าแคนสร้างเสียงดนตรีอันศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นดังม้าอาชาไนยที่มีฤทธิ์เหาะทะยานไปรับเอาผีเจ้านายลงมาสู่ร่างนางเทียมเพื่อบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆทั้งดีและร้ายแก่เราผู้ที่ศรัทธาและยังรับหน้าที่ในการนำประกอบพิธีกรรมอันสำคัญต่างๆ
The Great Naga is believed to communicate through possession, using a medium known as Nang Tiem to convey warnings and blessings. The spirit manifests through symbolic weapons like spears, hooks, halberds, and swords, each representing the dignified status of ancient nobility. Moreover, traditional instruments set the rhythm, with a central role played by Moma, or master, who breathes life into the sacred music with the can flute. This music, though to carry the spirits of revered ancestors, flow through Nang Tiem, enabling her to share messages Both good and evil with the people. Moma also leads various significant rituals, uniting the spiritual and material worlds in ceremonial harmony.
ประเพณีไหลเรือสมมาเป็นพิธีกรรมดั้งเดิมในความทรงจำของประชาชนชาวบ้านปากคาดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬแสดงเห็นถึงความสัมพันธ์และรู้คุณค่าของคนกับแม่น้ำซึ่งถูกจัดขึ้นในช่วงออกพรรษาของทุกปีเพื่อเป็นการขอขมาพญานาคที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นและแม่น้ำโขงในกรณีที่มีผู้กระทำผิดจารีตประเพณีต่อลำน้ำโขงอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นนิวาสถานแห่งปวงนาคเช่นหากมีผู้พูดจาดูหมิ่นหรือกระทำการอันสกปรกต่อแหล่งน้ำหากไม่มีการขอขมาที่ได้กระทำการล่วงเกินเช่นนั้นพญานาคผู้ปกปักจะทำการติดต่อสื่อสารผ่านร่างผู้ที่ถูกประทับทรงคือนางเทียมซึ่งการมาเทียมร่างหรือประทับทรงจึงเป็นการเตือนและข่มขู่ให้ชาวบ้านอยู่ในคลองครองจารีตชาวบ้านในชุมชนจึงต้องประกอบเรือที่ทำมาจากต้นกล้วยประดับด้วยดอกไม้สีแดงและจุดเทียนส่องสว่างให้ทั่วลำเรือ นางเทียมจะเป็นผู้ช่วยเหลือในการติดต่อสื่อสารกับพญานาคด้วยการนำพาชาวบ้านไปรวมตัวกันที่ท่าน้ำและบอกกล่าวขอขมาพญานาคและแม่น้ำแล้วจึงไหลเรืออันเป็นสิ่งบรรทุกเครื่องสักการะไปตามลำน้ำโขงเชื่อมโยงความศรัทธาของมนุษย์ผู้อยู่บนฝั่งและเหล่านาคผู้อยู่ในเมืองบาดาลเป็นอันเสร็จพิธี
The Laira Sema tradition is an ancient ritual ingrained in the memories of the people of Pak Khat, Pak Khat District, Bueng Kan Province. It is held annually during the end of the Buddhist Lent to apologize to the great Naga residing in that area and the Mekong River. The villagers in the community build boats made from banana trunks, decorate them with red flowers and light candles to illuminate the entire vessels. Afterwards, Nang Thiam leads the villagers together at the riverbank to convey their apologies to the great Naga and the river. Finally, the boats are released onto the Mekong River, marking the completion of the ceremony.
ผู้สร้างสรรค์ยังได้ตีความนางเทียมเข้ากับตำนานปู่อือลือนาคราชพระอือรือราชาอดีตเจ้านายผู้ครองเมืองรัตภานครผู้ซึ่งถูกสาปให้กลายเป็นพญานาคจากโศกนาฏกรรมความรักระหว่างคนกับนาคแสดงถึงความเชื่อเรื่องผีเจ้าผีนายและเรื่องพญานาคที่ได้สอดรับปรับประสานกันอย่างลงตัวในท้องที่ซึ่งยังได้เกิดมีการกลายแทรกซึมไปสู่ประเพณีไหลเหือไฟสร้างคติที่เป็นไปเพื่อการสมมานาคและแม่น้ำอันย้ำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับพญานาคซึ่งมีมาตั้งแต่อดีตกาล บทบาททางความเชื่อดังกล่าวสะท้อนภาพความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในพญานาคผ่านรูปแบบมาตาธิปไตยในครั้งอดีต ดังที่อาจารย์จิตรกรเอมพันธ์ได้กล่าวว่าพิธีกรรมอันแสดงออกของชาวอีสานกลุ่มคนไทยลาวที่เรามักพบเห็นพญานาคปรากฏอย่างดาษดื่นในสังคมอีสานทั่วทุกสารทิศพญานาคครอบครองทุกพื้นที่อย่างครอบคลุมโดยมีเครือข่ายเพราะพญานาคเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ไม่สามารถแยกออกจากกันค่าความงามของนาคจึงแสดงออกสื่อให้เห็นทางด้านศิลปะวัฒนธรรม และลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงชุดหวนหู้พลอยศรัทธาไหลเฮือสมมานาคจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ปางก่อนพุ้นฮีตเก่าเล่าวิถี เมืองบึงกาฬเฮามีประเพณีสมมานาค หากแต่ในทุกมื้อนี้บ่คงมีไว้คือเก่า เฮียมสิเล่าจาอ้างหวนฮอดแม่นคะนิง
เลียนเลียนย้ายหลายลังโหมมา อภิวันธนาถวยนาดนวยเพ่นฟอน ย่อพระก่อนวนวาวเดาดาตกแต่ง แปลงเหือไฟแต่งเอ บูชานมพุทธองค์แท้แล้ว จังว่าคงเขตกำลำคาเลือลาย ปะทีบส่องเหือไฟ ลองไป นาทีน้ำ
บัดนี้บายเอาได้กาบกล้วยมาแต่งงาม เป็นคือเฮือลองตามแม่นาทีโขงกวง เฮาทั้งปวงไต่เทียนไหว้ประดับใส่ดอกไม้แดง หมายให้อยู่มีแฮงคู่สุวรรณไปภายหน้า มีนางเทียมผ้าจ่าเว้าสมมาเจ้าผู้เป็นใหญ่ จังว่าองค์นาคาไทยปกขาให้อยู่เย็
ฝู
น
งถวยข้า น้อมสมมาถวาย เอ เหือไฟ ดาดี แสงประทีปเปล่งประสานส่องสี โชติช่วงนำชีวีเป็นสีสง่า ฝูงผาโฮมเฮียงหอยลองลอยธาราธาน บูชาถวยถึงทานพระโคดม ย่อมือกังความเก่าน้อมตานก้าวบังคม เอ่งชุลีกาบกลม สัตหา ข้าน้องขอบารมี มิ่งสีแห่งองค์พระสัมมา ประทานพรด้วยเดชองค์พระบุญญา โจมพลาฝูงข้าให้นานเนา เหล่าเทพเทวาชั้นสูง ผู้เด่นดวงปกป้องภัยให้ลูกหลาน ข้าถวายไหลเรือไฟงามตระการ ทั่วสถานกองกังวานขจรไกล ทั่วสถานกองกังวานขจรไกล
พอแต่สมมาแล้วภายในใจหากซ้อยซื่น ปานว่าตื่นขึ้นแจ้งแยงแล้วรู้สะเบย ฝูงข้าเลยบ่ละห่างขนบเก่ายังจำจื่อ เว้ายามใดกะหวนพ้อนาคาเจ้าได้ลำดู๋แท้น้อพี่น้องเอย
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงชุดหวนฮู้พลอยศรัทธาไหลเหือสมมานาค จากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
Well, every, well, everyone, please give a round of applause for our amazing performance.